โอเคโอเคคนต่อไปมา คนต่อไปคนต่อไปอ่ามาอ่า
โอ๊ยเฮ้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 ย
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน ตั้งใหม่ก่อนตั้งใหม่ก่อนตั้งใหม่ก่อนอ่า อ่า ตั้งใหม่ก่อนลูก
น้องนายตีเก่งเลย
อ่ามาถึงก็ใส่เลยอ่าเอาใหม่เลยอ่าอ่าอ่าลงกันลงกันระวังไม้อยู่ใส่ใส่หัวนะเออ อ่า
ขวางใส่โป๊ะเนี่ย
อ่า เริ่มเลย อืม
ขวางน้องนายตีแรงๆเลยเนี่ย
โอเคพอพอแล้วอ่ามาต่อไปคุณไตตันเลย
บ้านถึง
ตอนนี้ลูก
ของกันจ๋า
อ่าไตตันเนียนๆมาให้อ่าตีเลยลูก
อู้ลูกปุยเลย
โอเคไตตันผ่านลูกผ่านแล้วไตตันผ่านแล้วลูกมาเลย
แล้วมาอยู่นี่ดูโอ้โหลูกปุยเลย
อ่า อ่า อ่า
โกครับ
เหลือใครเหลือใคร อ่าเหลืออ่าเหลือคนนี้อ่ามาเลยลูกเตรียมตัว